จับจ้องให้ระบาดเลยครับ อ่าเอ้สบายดีน้อง สบายดี เจ้านอนผู้เดียวเจ้าบ่ย้านบ่ เก่งมีน้องสายฟ้านี่เนาะโอ้ หรือว่ามีหมู่มานอนนำน้องบ่
บ่
ผู้เดียวเลย
โดย
ปอเตอ ทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะ พี่น้องเลย เอา พอพบมาพ้อกับบ่ยาวในตอนนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่ยาวเองก็ มาอยู่ อ่าบ้านเฮือนซานของน้อง บุญทวีกับน้องสายฟ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอยู่เฮือนอยู่ซานหรือบ่พี่น้องเพราะว่าทางบ่ยาวลงมาแต่พะลานพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนั้น รอบที่แล้วนี่แม่นบ่ตูนแวะหาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แวะหานำกันสามคน น้องบุญทวี สัน ไปอยู่เฮือนนี่ โอ้ พากันเฮ็ดหยังอ่ะ เออ มากับไผ อยู่กับไผ อยู่กันจักคน สองคงเอามาจับนี่แล้วว่าเลยนี่เราจะเข้าไปนี่ เออจับจับจับกันจ้องไงนี่ <laughs> เออ จับจ้องให้แล้วว่าเลยครับ อ่าเอ้สบายดีน้อง สบายดี เอฟ เอฟเอฟอยู่กันจักคนใช่ ครับอ๋อสบายดีละ
สวัสดี
น้องสายฟ้าโอ้ตัดผมใหม่วะ โอ้หล่อดิตัดผมใหม่นี่ไพ่พาไปตัดผม วันนี้ <laughs> บอนิวส่วนไปตัดพี่น้องเนาะเออ ไพ่อันเอ้าใส่ก็ได้เอาใส่เลย ไพ่เลือกทรงผมไหมเจ้า ไพ่ตัด
บ่บ่นิวเลือกให้
บอนิวเลือกให้ โอ้มักอยู่บ่ล่ะ บ่มักปานใดนะเบิ่งนี่
<laughs>
ฮะ มักอยู่บ่
มักอยู่บ่
มักอยู่
มักอยู่ <laughs> หนาวเนาะพี่น้องเอ้ยเออ
โดย
เฮาบาลีดอกมาเออ
ฮะ
เฮาบาลีดอกมาเออ
เชียร์บอดี้เออ เออบ่
อากาศมันเย็น
บ่แม่น
แล้วก็บ่แว่เจ้าขี่รถจักรลงเหนือมาบ่ยาก
ฮะ
แล้วก็บ่แว่แต่เจ้าขี่รถจักรลงเหนือมา
โอ้บ่ตูนแวะเด้ก็สิได้ว่าแวะเฮ็ดหยัง
<laughs>
อืมมานำกันกับบ่ตูนเนาะ เออกินข้าวแล้ว
ยัง
แล้วยังกินกับข้าว
บ่นิวซื้อปิ้งไก่มาให้
มันอยู่ซื้อปิ้งไก่ให้บ่
โดย
เออเอายับเข้าไปในแล้วก็เห็นระเบาเปียกแค่นี่เนาะ
โดย
โอ้ยผลก็จังแม่นว่าผลพี่น้องเอ้ยเนาะ
ระวังนอน
จังแม่นว่าบ่เป็นใจเนาะเอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ มีหัดแมวเนาะ
โดย
อืม
ชื่อ
เดี๋ยว
แพะดอง
พับเลยก่อน ครับ อ่าแต่ฝนตกแห้งบ่ที่นี่
โดย
ฝนคือสิตกแห้งเนาะอยู่นี่เนาะ
โดย
อืม ยังอันนี้
ตู้
ตู้
โดย
ไผได้โทรศัพท์ใหม่
บ่ได้ซื้อมาให้
ซื้อให้ไผ
ซื้อให้เรากับน้อง
อืมเจ้าได้มีอยู่บ่ บ่มี อยากได้อยู่บ่ ญาติกันอยู่บ่เวลาเล่น
โดย เปลี่ยนกันเล่น
เปลี่ยนกันเล่นเนาะ เออ คือว่าเจ้าไปใช้ช่วงหนึ่งอะ
เกี่ยวข้าว
คือว่าป้าน้องมาอยู่ผู้เดียว
ไปเกี่ยวข้าว
ไปเกี่ยวข้าว
โดย
เออ เจ้านอนผู้เดียวเจ้าบ่ย้านบ่ เก่งมีน้องสายฟ้านี่เนาะโอ้ หรือว่ามีหมู่มานอนนำน้องบ่
บ่
ผู้เดียวเลย
โดย
ป๊าดเตอ จักปีนะสายฟ้าเจ้าปีนี้นะ
เก้า
เก้าปี อ่า
จะเข้าสิบแล้ว
โอ้เก่งเลยพี่น้องเลยเนาะ เก้าปียังสามารถนอนผู้เดียวได้เลยเนาะน้องบุญทวีกล้าว่าจะ
กะ
กล้ากันบ่
โดย
เออจะไปเกี่ยวข้าวนี่ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่คือเกี่ยวข้าว
ช่วยกัน
ช่วยเขาบ่
โดย
เพิ่นให้หยังล่ะไปช่วยเพิ่น
ให้อันน่ะ เกี่ยวของเพิ่นแล้ว แล้วข้าวเราสุกแล้วให้เพิ่นมาช่วย
อืมบัดที่เจ้าน่ะเพิ่นสิมา
โดย
อืมจะไปจักจักมื้อ
สองทิศ
เปล่า <laughs> บ่ได้มาเยี่ยมน้องเลยบ่ซะ
มาอยู่
เออ
เหนื่อยมาก
บางมื้อก็มา คันมันค่ำแล้วก็บ่ได้มา
ไกลบ่จะไปน่ะ
พู้ บ้านบ่ค่ำพู้
เอ
ย่างไปได
อย่างไปอีก
โดย
ย่างมาเยี่ยมน้องอีก โอ้แม่นแล้วซะเนาะพี่น้อง
โดย กลางคืนตอนแลงแหน่บางเทื่อเลาเขาก็เข้ามาส่ง ตอนเช้าแล้วย่างไปเอง
อืม ไปเกี่ยวนี่ไปเกี่ยวหน้าหน้าไผหน้าหมู่บ่หรือว่าหน้าไผ
นาหมู่ นาพี่น้องแหม
หน้าพี่น้องเจ้าของนี่บ่
โดย
เออ เจ้าอยู่ ผู้เดียวสองอาทิตย์ได้บ่บักล่ะ
สิบสี่มื้อแหละเนาะ
ฮะ
สิบสี่มื้อ
สิบสี่มื้อ ไผใส่หนึ่งข้าวจะกิน หนึ่งเอง โอ้ เออหนึ่งเองหนึ่งเองหนึ่งเองกินหนึ่งกินเอง แล้วพอนี้ <coughs> กับข้าวเรียกละ
เฮ็ดกินเอง
เฮ็ดกินเองเฮ็ดหยังอะเจ้าไปหาหยังมา
เฮ้ยไข่ไม้
ฮะ
เฮ้ยบอลี่สิไข่ไม้
อ๋อบอดี้น่ะซื้อไข่มาให้เจ้าเฮ็ดให้ได้กินบ่ล่ะ
เลย ทอด
ทอดกินเนาะ เออ
มันจะก็มี
เออๆเก่งอีหลีเนาะแม่เจ้าโทรมาอยู่บ่ล่ะ
อือ บ่
จ้า
ศัพท์เราตอนนั้นมันช็อตเด้
ฮะ
โทรศัพท์เราตอนนั้นมันช็อตมันตายเลย
โทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะมันตาย
โดย
อ้าวบ่ได้ติดต่อหาแม่ใหม่บ่ซะเครื่องใหม่
มันยัง เราขอเป็นเพื่อนแล้วยังบ่ทันรับ
อ๋อ เออๆๆๆเลาบ่ได้โทรหาทางแม่ตู้แม่หยังพ่อตู้บ่ซะ
อือ พ่อเฒ่าก็บ่มีโทรศัพท์
เออพ่อเฒ่าบ่ได้มาเยี่ยมบักหล้าบ่ซะ
บ่ เรายังบ่ทันมา
เอ่อช่วงเราอยู่ผู้เดียวก็บ่มีไผมาหาเจ้าได้บ่ ฮะพ่อตู้
นี่กับลุง
ลุงก็มายิมาจอบเบิ่งอยู่
มี โดยมันจอบคุมื้อ
อืมเจ้าคือบ่ไปเมือนอนนำลุงซะ ช่วงนั้นน่ะ
เนี่ยเรา
<chuckles>
ฮะ
บ่ได้ไป
เออแล้วก็อีกอย่างเจ้าคือบ่บ่ไปนำอ้ายไปเกี่ยวข้าวนำอ้าย
มีอะไรเขาเรียน
โอ้มีหยังเรือนเจ้าน่ะมีหยัง <laughs> เออมีไก่
ไก่
โอ้ อ๋อมีไก่พี่น้องเอ้ยเนาะพอจั่งว่าปะเรือนบ่ได้แล้วเนาะจักโตล่ะ
ย้านย้านบ่าวลีมาหาแล้วบ่เห็น
อืมอืมๆๆจักโตล่ะไก่น่ะมีจักโต
สิบปลายโต
สิบปลายโต เจ้าน่ะจะมาเรือนจักมื้อแล้ว หาสิ
สองมื้อสามมื้อเลย
หาสิมาเรือนสองสามมื้อนี่บ่
โดย
เออ เออๆๆพี่น้องเอ้ยเจ้าเจ้า
เอ้ยมืออะ
ถึงบ่อยากเห็นในคลิปบ่ดีดอกว่าทาง น้องสายฟ้าอยู่ผู้เดียวว่าอ้าว เด็กน้อยแปดเก้าปี อยู่ผู้เดียวได้ บ่ย้านติเออ
มื้อ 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 มื้อซืนนี้เราก็ออกมากับหมู่ ออกมาจอบเบิ่งข้าวแล้วมาเป่งดำนาเลย
อืม เป่งน้ำหน้าพร้อม
โดย
ไผสิเกี่ยวบัดนี้
เรากับหมู่
แม่เจ้าบ่มาบ่
บ่
อื
แม่บอกนี่
ม
เจ็ดแปดคนสองสามมื้อก็แล้ว บ่ฮอดน้อง ฮอดบ่จักอาทิตย์หนึ่ง
บัดข้าวเด้เจ้าสิเอาไว้ไสบัดนี้
เรือนลุงบ่
เอาไว้เรือนลุงก่อนบ่เอ
โดย
เอาเย็นลองนะบอก
อ
ลองผักไว้
เออๆ
ไว้เราไปแล้ว
เออ
เออคิดว่ามันก็หักแหล้วเบิ่งนึกว่า
เออๆๆ
มันจนเซหมดเลย
อืม
สอบเดียวยังสิบ่ได้
ไปเบิดอะเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้ย
เรือนที่ตั้งใหม่ก็ คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะตอนนี้
เราได้ยินมาหนังบ่ฮักนี่
บาลีมานั่งน่ะฮักเลย
บ่ฮักแล้วตอนนั้นเรากินต้มมีก็น่าบ่ฮัก
<laughs> บ่ เออเออๆ
นี่แล้วเรากินต้มมี
เอาพี่น้องเอ้ยฝนตกตอนนี้ก็ รินเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะย้อยแชะแชะอยู่เนาะก็ทางหมอยาวเองก็เลยมาแต่พะลาน เนาะ อ่า
ตอนนี้ขึ้นไปหาเจ้า
ไสขึ้นไปไส
แล้วขึ้นไปแล้วเราแล้วเราก็พาไปตัดโคงมาเลย
แล้วขึ้นไปฮอดครึ่งทางแล้วก็กลับมาล่ะ
อืม บ่
ฝนตกนะ
<laughs> เออ พอดีแวะมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นพี่น้องเนาะแล้วก็
จะมาจากคนบ่เนี่ย
มาสาม
ไผ
จะประตูน
แม่น กับบอดี้
มอลี่
เออ
เคยถือว่า
<laughs> เอ้า มีหยังดอกเรามามาเยี่ยมมายามไม่ชื่อดอกเด้อเออบ่มีหยังเนาะ
โดย
บ่มีของรางวัลพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่มาถาม นี่นะอยากรู้ว่าน้องสายฟ้านอนผู้เดียวนี่นะเป็นจั่งใดนี่ความรู้สึกนี่
โดย
ว่า ฟังแล้วว่าเว้านะ เอออยู่ซื่อๆอย่ามัดแข้งเจ้าของแหละ <laughs> เออเจ้านอนผู้เดียวนะเจ้าบ่ได้ยินเสียงหยังก๊อกแก๊กบ่
บ่
หรือว่าหลับเลยบ่
เลย
หรือว่าบ่ได้นอนหลับแล้วบ่ได้ยินหยังเลยนะนี่บ่
โดย
บ่ได้คิดย้านหยังเลยบ่น้องสายฟ้า
คันอยู่หลายคนน่ะคิดย้านเฮานะนอนเนาะเฮาประกาศเนาะ
หึ
อยู่อยู่แบบหลายๆคนน่ะ
ตัวกันกันอยู่หลายคนและตัวกัน
สามคนสี่คนนี่ตัวแล้วจังนั้นเสียงเสียงย่างมาคือย่างย่างก็กองกลางผีมาแล้วผีมาแล้ว
อ
พากันหาผ้าห่มเลยบัดนี้มื้อนั้นก็เฮาจะนอนบ่หลับ
ื ม ถ้าว่านอนหลายคนน่ะหมู่มีแต่ตั๋วกันบ่เอ
อยู่หลาย โดยอยู่คนเดียวน่ะสองคนน่ะใครแน่
อ คัน
เอ้ยมันอยู่สามคนกันยังไง
สามคนสี่คนตัวกันแล้วบัดนี้
บ่แม่นตั๋วตั๋วเจ้าของเองบ่
<laughs>
ตัวจะคงตัวเองแหละ
<laughs> โอ้ยจักแม่นทรงหยังเนาะโอ้บ่นิวเฮ็ดแล้วบัดนี้เนาะ
ทรงทรงทรงผม
ทรงนักเรียน
ทรงนักเรียน
แม่น จะเลือกเองบ่คือบ่นิวเลือกให้นะ
บ่นิวเรื่องหา
<laughs> หาเด็กน้อยตัดว่าซั่นแหละงามแหละเนาะพี่น้องเอ้ย ดีแล้วแหละงามๆ <coughs> น้องๆเพิ่นก็อยู่นำกันสองอ้ายน้องเนาะส่วนแม่นี่ยังบ่ได้มาแล้วบ่
โบนิวคันบอลี่มาวิทย์เขาก็นอนแหละแล้วมึง
โดย
หึ
ถามสไตล์ทรงผมมื้อนี้เฮาอายคนเฮาหยังนะ
อ่ายังงามเด้อนี่เนาะ
เฮาอายเฮาตอนเฮาเฮายังน้อยนะเฮากล้าตัดอยู่เฮาใหญ่เฮาบ่กล้าตัด ก็ตอนนายครูให้ตัดนะ
อืม
ขนาดตอนนั้นนายครูเฮาไปเซ็งน่ะนายครูยังเอามีดตัดตัดผมเฮาเฮายังให้
บ่ <laughs> เออ เยี่ยมยามถามข่าวน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พากินข้าวกับปิ้งไก่ติมื้อนี้ติ
โดย
อืม
กับตำบักหุ่งบ่นิวซื้อมา
โอ้ ซื้อได้ดีบ่นิวนี่เนาะ
โดย
อืมเอาๆ
ไก่นอน
ฝนก็ตกเทื่อ
แมวผูกไปนอนตักคนเรานี่เรายาว
ซุมเจ้าพากันมีไฟโซลาร์เซลล์ใต้อยู่ติอยู่ใน
โดย
มีอยู่เนาะ
ต่อหาก็ได้
หึ
ต่อหาก็ได้มันขาด
มันขาดบ่ได้กินนะเออ
ลุงต่อให้ ลุงต่อให้หาก็ได้นี่
เอา แมวไผนี่หำ
แมวอันนี้
แมวอันสายฟ้านี่
โดย
<laughs> เออ
ใหญ่ไว้กินอันนี้นะมันใหญ่เร็ว
เออ พอละว่าเอามากายมาสองเทื่อแล้วเราลังกา
เอา
พอตูนนี่แวะสองเทื่อแล้วแม่นบ่
โดย
เพราะว่าละว่าน่ะบ่ได้แวะ เพราะว่ามันยามมันค่ำอะนะเออ
โดยขี่รถจักรเนาะ
เพื่อแม่นขี่รถจักรเพื่อเพื่อสิมาฮอดเรือนฮอดชานบัดค่ำบัดแต่หั้นก็ยังค่ำอยู่
โดย โดย
หมอใช่
<laughs> ฮะ
เยี่ยจะอยู่ใช่บ่อยนะ
ซิโน
อ้าว
เมื่อ
โคกใหญ่นี่เนาะ
เมื่อบ่
<laughs> ไปเกี่ยวข้าวนะแม่
เมื่อบ่ เมื่อบ่เกี่ยวข้าว
เขาจะสุกแล้วบ่บ่ยาว
โอ้เมื่อเนาะ
เขาจะสุก
สุกแล้วเอ้ยเกี่ยวสิเบิดแล้วอยู่หน้าผม
เลย
เอาเมื่อกะไล่เลยพี่น้องอีกหน่อยสองคนนี่กับบ่ย้านเนาะเออ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เก่งแน่น้องสายฟ้านี่เนาะ
เกี่ยวก็มือตัวเองไง
ว่า
เกี่ยวก็เอาเกี่ยวเป็นแล้ว
เออ ใหญ่เป็นบ่าวแล้วนี่ผู้น้องบุญทวีก็ใหญ่กว่าเก่าตะกี้แหละพี่น้องเนาะน้องสายฟ้าก็เป็นผู้ใหญ่กว่า <coughs>
ข้าวเฮาสิสุกก่อนข้าวหมูเฮาเขาเบิ่ง
อืม
ข้าวเฮาใบมันเหลืองเลย
อืม อืม
จากนั้นเขาก็ได้ออกมาเกี่ยวแล้วเกี่ยวกับสามคนเขาเขาเวียกเขา
ไก่น้อยขึ้นมา
แล้วแล้วว่าเจ้าของหมู่ล่ะ
แล้วอะไรยังยังยังหายว่ายังหกเจ็ดไห้ยังมัน
มันยังบ่
ครึ่งหนึ่งนะสุกครึ่งหนึ่งนะบ่สุก
เออ
เขาแบบกกบางกกก็สุกบางกกก็บ่สุกเขาป่นนะ
เออ
และว่าสิเกี่ยวสิเกี่ยวเอาตัวตัวสุกนะมันยากมันด้นเฮา เมื่อยเกี่ยวเจ็บแอวเฮาเกี่ยวบ่เป็นเลย
อืม อืม
เกี่ยวผ่าไปเลย
ขนาดเกี่ยวผ้าเฮายังบ่ละใช้เวลาบักหลายมื้อนึง
เออ
จนฮอดสองอาทิตย์ใช้เวลา
เออ ตอนนี้นั่น
เขาหวานหรือเขาหยอก
ถ้าถ้าเกี่ยวแต่
เขาได้
พ่อพ่อหมู่เฮากับแม่แม่หมู่นะยังบ่แล้ว มีแต่
อืม
พ่อกับแม่ ก็เอาน้องอีกน้องมากันน้อยๆนึง
โดย
เขาหวาน
ทางเราว่าเว้าเนี่ย
โดย
อ่าตอนนี้ สิ่งที่จำเป็นในครอบครัวเจ้าน่ะมันคือหยังบักล่ะ
เทือน
ตอนนี้อยากได้เรือนบ่
โดย
อยากต่อเติมเรือนชานหลังนี้ให้มันแล้วเนาะ
โดย
อืมยังคือเก่านะตั้งแต่กี้พู้นบ่
โดย
เออ ฮะพี่น้องก็อดเอานะบักหล่าเนาะ
โดย
อ่าแล้วว่าเชื่อว่า ตอนนี้ผู้ใหญ่เพิ่นยังอาจสิเบิ่งอยู่ว่าสิมีไผไปช่วยผู้เจ้าเนาะ
โดย
อืม ก็ทางแม่ที่แม่เพิ่นเลาไปก็ญ้อนว่าบ่มีเงินมีซานอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บางเทื่อมีเงินมีคำพอได้ต่อเติมเรือนชานนี่แหละเนาะ
แต่ ตะกี้มันยังโทรหาเราได้บัดนี้โทรหาบ่ได้เลย
เออ อ่านอนดึกบ่
เมื่อคืนเราก็นอนบ่ได้ดึก
จักโมงนอนแต่ละมื้อถ้านอน
บางมื้อเราก็นอนเจ็ดโมง
อื
แปดโมงก็นอน
ม ถ้าว่านอน สิบเอ็ดโมงพู้นเมื่อคืนพี่น้องเนาะ <laughs> เออ
เรานอนแปดโมงเราก็แจ้งมาเรา เจ็ดแปดโมงเราก็นอนบัดนี้เมื่อวิทย์เราก็เข้านอน
ไก่ อืมไก่มัน
เมื่อ
ไก่มันเข้าคอกอยู่บ่เนี่ยพุ่นล่ะ
เมื่อ ขึ้นก็ลิงเราอ่ะ
มาเลยเมื่อคืนก็เปิดฮอตให้เด้
อืม
เออเนาะ
แล้วก็
กระโหลดเกมแล้วก็ลิ้นนั่น
ไก่เข้าคอกอยู่บ่หำ
แล้วก็ โดยเขา
อืม อ้าวฝนตกย้อยลิ้นแช่ๆซี้ก็บ่ได้มีหยังแหละพี่น้องเอ้ยคิดเห็นแต่บ่อยู่มานอนแหล้วบ่ยาวก็เนาะ เออ เฮ็ดหยังก็ขี้คร้านแหล้วฝนตกพี่น้องเอ้ยมันเปื้อนเฮ็ดหยังก็ยากเนาะ
เพชรเรายังบ่มีฮอดเพื่อนเลยฮะ
อืมเจ้าตั้งใหม่บ่
โดย
อืม
นี่
อืมท้าวบุญทวี
ชื่อ ชื่อเก่า แต่ยังบ่มีเพื่อนเลย
อืม เออๆๆ เออเอาอยู่นำกันก็บ่ได้ร้ายกันเรื่อยติตีกันอยู่บ่
บ่ บ่ บ่ตีครับ
อืมเจ้าก็จะตีน้องหลายเนาะ
บ่ แต่แม่เราไปเราบ่ได้ตีกัน
แต่แม่อยู่น่ะตีเนาะ
โดย
<coughs> เอาแพงกันนั่นแหละเนาะพอทีนี้จังเจ้าก็จักอยู่นำผู้ใดเนาะ
โดย แม่อยู่เราก็บ่ได้ค่อยตี
มึงเถอะก็หยอกกัน
อืม พ่อแม่ก็บ่อยู่เนาะแพงกันไว้นั่นแหละเฮ้ย
โดย หยอกซื่อซื่อแต่บ่ได้ตี
เออกลางค่ำกลางคืนเจ้าก็ไปก้านอยู่บ่บักหล่าก้านตั๊กแตนอยู่บ่
มันบ่มีโคม
บ่มีโคม
มีแต่ผู้อื่นได้อยากมาตีน้องเรา
อืม อืมบ่ไปก็อย่าก้านน่ะยันว่าย้านเจ้าเจ้าดงเนาะ
โดย โดย
ดงบ่ไปกลางคืนนี่
บ่
บ่ไล่เนาะ
โดย
เออจื่อแล้ว
อย่าไปพอ
ไปไป ไปบ้านหมู่เรา เราก็ยังบ่ลงเดี๋ยวนี้เรา
อืม
พอหน่อยอย่าไป
ไปเทื่อหนึ่ง
อืม
ไปเทื่อหนึ่งแล้วเราจื้อหมดเดะ
เออ
เจ้างูเห่าไว้ผู้ที่แรงไปเล่นมัน
อืม
<laughs> ฝนตกฝนรินพี่น้องก็เบิดมื้อเบิดคืนแล้วมื้อนี้เนาะ
บัดนี้เรายังสิลงมาบ่
ลงมาอยู่
แล้วสิบลงบ่ละเรืออะไรแบบ
<laughs> จักหน่อยจักหน่อยแล้วลงมาเล่นนำ
วันนี้เมื่อแล้วบ่นิว หากับเลาเมื่อโดนเติบแล้วนะ
เพื่อนโดนเติบแล้วบ่
โดย
เออ
แล้วก็ถาบอลี่ไหมวะ
บ่ฮอดเลานอน เลานอนท่าบ่าวลีโดนเติบ
นอนอยู่ไส
นอนอยู่รถ
อ๋อ
นอนท่าอยู่รถโดนเติบ
ฝนตกพี่น้องเอ้ยสินอนท่าอยู่เรือนน้องเพิ่นก็คือสิยากเนาะคอกไก่คอกกาไก่ยังเข้านอนอยู่บ่
โดย
เออ
อย่า อย่าเว้าอย่าเฮ็ด
เออข้าวยังเจ้าก็ใบเหลืองจักหน่อยอ่าฝนเซาแดดปานนี้นี่แม่นได้เกี่ยวบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ข้อไก่เหม็นหัวแล้วหน่อยเอ้ย
เออ
วัน วันที่ วันที่หยังแหละมื้อนี้ วันที่สิบสามสิบสี่บ่
มื้อนี้บ่บ่แม่นสิบสามบ่
โดย
เออ
หั้นเด้
จักหน่อยก็ได้เกี่ยวแล้วนี่เนาะ
พอดีกับส่งเรือบ่จัก ส่งเรือพอดีเลยซะ
ส่งเรือใส่อีก
ดงเห็น
เออ
วันที่ยี่สิบสองนี่
มีส่งเรือบ่นี่
โดย
วันที่หยังเกาะ
ยี่สิบสอง
โอ้ไปแล้วเนาะเจ้านี่อืมเฮ็ดจั่งใดย่างไปบ่
ได้ย่างไป ย่างไปกับหมู่
ป๋อไกลเด้บุญเด้บุยเอ้ย
ลงกิโล
ดงเห็น
ไกลเติบไกล
บางเทื่อก็ขี่รถไปนำหมู่ รถไถพ่อเขา
อย่างไปหดเสหนึ่งเขาแข่งกัน
เออ ขี่รถไถไปก็ได้เนาะ
โดย
จ้างรถไปแต่ว่า
พอลงกิโลยังใคร
ย่างนี่เติบหนึ่งอยู่ได้ละว่าว่ะ
เช่าเมื่อยของลงกิโลกะ
โดย
เออแต่ขี่รถก็ยังหมิ่งหมิ่มไปเนาะ
ของโคกะเช่าเมื่อย
โดย แต่กี้ แต่กี้แม่อยู่เราเคยย่างอยู่แต่กี้แม่อยู่
อืมย่างฮอดบ่
ฮอดดงกิโล
<laughs>
ลงกิโลกะเช่าเมื่อยหอลงกิเช่าเมื่อยปั๊มน้ำมันแล้วก็ย่างไปต่อค่ะ
บ่ได้ซะเมื่อยย่างเลย
อืม
หยอกกันนำ แล่นหยอกกันนำ
เออๆถ้าไปก็ระมัดระวังรถระวังรางหั้นแหละเนาะรถรางหลายเดี๋ยวนี้
โดย บุญส่งเรือคนแฮ่งหลายบุญส่งเรือ
เออ เออ
ไปนำกันได้จีสิลงกัน
อืม
บ่ไปก็อย่า
<laughs> เออ
จับเลย คือเขาบอกจับเด็กน้อย
เท่ได้ทรงผมนี่นะโอ้ <laughs> หล่อหล่อ สายฟ้า เท่เท่ทรงนี้โอ้คัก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 
อืม
เออจังหน่อยก็แม่นน้องเพิ่นนอนแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
เพียง
ก็สิเลิกเติบแหละเพิ่นน้องเพิ่นสินอนก็
นั่งดำหน่อยหนึ่งแล้วก็ตัดให้ ตัดทีหนึ่งตัดก็สิหัวโล้นเลยเราตัดให้
อืม อืม บ่ให้บ่บ่เบะบ่
ไม่
ฟังสิเบะแท้เห็นทรงผมนะ
<laughs>
คือแล้วจะตัดทรงนี่แหละจะงามเด็กน้อย
ไอ้ใหม่ตัดไอ้ใหม่ตัดให้อ๋อโอ้ไอ้เกดตัดให้
อื ม อืม
บ้านเรียนไซ
อยู่ไสไปโรงเรียนบ่
ทั้งพี
โอ้ โอ้ เว้นหมดมื้อเว้นเลย หม้องนี้เนี่ยบ่มีฟืนบ่มีไฟบ่น้อง
ไผเฮาปะอยู่ในพู้มันยังสากอยู่
อยู่อยู่ในอย่างเดียวเนาะ
มาลุงเขาเอาไปต่อแล้วเราปะอยู่ในยังบ่ทันเอาออกมา
อื ม อือๆ
ง่วง
<sighs> แม่บ่าวก็อยากนอนคือกันแหล้ว <laughs> แฮงอยู่บ่ ฝนนี่
ฮะ
หรือว่าพอส่ำนี้บ่
โดย
ป๊าอยู่พะลานน่ะแฮงๆ
อะไรที่บางอย่างเนี่ย
เอออีหลี
ว่าหาเช้าเมื่อกี้นี่ก็ตกอีกเลย
<laughs> เออ
มันเป็นตัวผมแบบเช้า
เฮาไปซื้อบัตรเอาหยังมาจนเปียกตอนทำอิฐแห้งนะตอนทำอิฐ
เออ ไปซื้อใช่
อยู่ภูทางแหวงเฮาย่างไปซื้อ
ป๊า
เฮาย่างก็มาเฮาจนเปียกมืด
ย่างไปซื้อวัด
โดย
ปึ๊บอ้าวมีขุม อันตรายเด้นี่เนาะ
โดย
สำหรับถ้าอันหม้องเรือน หม้องเรือนซุมเจ้านี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันมีหม้องขุมหั้น
โดย
สมมุติว่ารถเสียหลักมานี่เต็มๆมาเลยเรือนเจ้านี่เนาะ
โดย
เป็นรถชนนั่นแหละ
หาคนโดดทางก็ใครดอก
มันย้านกลางคืนติ
เออตอนนอนหลับนะปุ้มมาปุ้ม
เออ ยังกำลังนอนเกาะกอกอยู่นั่นติ
อือ
<laughs>
ปิดเลย
อืม เอาโอเคสามีแต่นั้นแหละหลังเรา
โดย
มาเยี่ยมมายามซื่อๆเนาะแต่ว่าบ่มีหยังมาให้ซ้ำเนาะ
โดย โดย
เออมีเงินติดตัวเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวนี้
เราอยากทำมาก
มีห้าสิบพัน
โดย
อืมน้องสายฟ้าเด้ เว้าดีๆ
นี่
บ่มีกีบนะ เอาไปซื้อหยังคำได้เงินน่ะ
เอาไว้นี่น้องเรือ
โอ้ <laughs> อยากได้หยังอยากได้หยังบุญเฮือนน่ะเจ้าอยากได้หยัง
ไว้ชิคนม
อยากได้ซื้อขนม <laughs> อยากกินแต่ขนมบ่ เออ เออๆๆๆ
ใช้สาก
กระเป๋าไผนี่
กระเป๋าเฮา
อืม แฮงเข้าแฮงเข้าฝนก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใช้สาก
เอาสาเบิ่งว่ามีเงินอยู่ห้าสิบพันเราก็บ่มีเงินบักห่ำเลยตอนนี้ช่วงนี้ช็อตคือกันเนาะเอา
โดย แปลงโทรศัพท์เลย
ให้แปลงโทรศัพท์
เฮานี่แหละ
อืม <coughs> เอาแล้วว่าแบ่งให้
โดยขอบ
ห้าสิบพันแบ่งกันเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
คนละห้าคนละยี่สิบห้าเด้อ
โดย โดย
เอาปั่นให้น้องนำเอา
โดย
เราก็บ่มีคือกันช่วงนี้ก็ช็อตๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเอาจั่งใดก็สู้ๆแหล้วเนาะยังสิได้ไปอีกอยู่บ่เกี่ยวข้าวนะ
โดย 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 ข้าวคันข้าวตัวนี้สุกแล้วก็ไปซอยหน้าเพิ่นอีกยังบ่ทันแล้วยังอีกประมาณทุ่งหนึ่งนี่แหละ
อืม สิไปจักมื้อบัดนี้
ประมาณสองสามเดือนพู้นแหละ บ่ฮอดฮอดบ่สองเดือนสามเดือนบ่ฮอดประมาณเดือนประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่แหละแล้ว
ฟ้าว บ่อันอันไป
ค่าจ้างนำใด
ฮอดบ่สิบ
เออ
บ่โอ้หน้าบ่กีฬาหนึ่งหน้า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 เนื้อพู้
เออๆๆส่งจะเป็นหยังนี่สายฟ้า
ส่งขาด
เท่แท้
ส่งขาด
เออใช่บ่มีส่งบ่
มีหั้นบ่นุ่งเบิ่งอยากอยากมัดติ
เออมันบ่เท่บ่ เออ
ไผมัดมัดเองบ่สิมาบอกหมู่อะ
ย้านมันบ่เท่บ่
อื้อ
<laughs> เออ
หน้าน่ะแต่กงสั่งน่ะฮอดแล้วเรือนพู้
อ
หากมันหืลายมันเป็นโนน
ม <coughs> อืมจ้ะๆ
สองภาคพู้นใดน่ะหกหน้าน่ะ
เออๆเออ
ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่แหละ
แม่เนาะ
เออ
แล้วเราสิจ้างคนนำ
เออ ไปสามีแต่นั้นนะเด้อ
โดย
แล้วว่า ยังบ่ได้กลับดอกเดี๋ยวให้ทางบอดี้อันมามาเยี่ยมมายามนำแหน่โอ้แมวนี่ก็เนาะเอ้าสายฟ้า
โดย มันหยอก
แมวเจ้านี่เอาไป
<laughs>
<laughs> เออ เดี๋ยวบอดี้สิเข้ามาเยี่ยมมายามอยู่เนาะ
มันมัก
เอามีแต่ว่าสู้ๆลูกหล่าเนาะเดี๋ยวก็
โดย
เรื่องเฮือนเรื่องซานน่ะเทื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยก็มีเด้อ
โดย โดย โดย
เออทำบุญเจ้ามีก็ได้ต้องบุญบ่มีก็ พอได้ส่ำนั้นแหละพี่น้องได้ข้าวกินก็สาธุแล้วน้องเนาะ
โดย โดยโดย
<laughs> ไปสบายดีน้องหล่าเนาะสบายดีสายีฟ้าสบายดีอยู่ดีมีแฮงเนาะสู้ๆเด้อ
สบายด โดย
เออ ไปโอเคพี่น้องเนาะ นี่แหละฝนตกย้อยแซะๆอยู่พี่น้องเนาะ เออ นี่ก็ ตกแฮงขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนซานที่ทางบ่าวเตียงเนาะแล้วก็ทาง บ่าว ตี้เนาะต่อเติม ให้เพราะว่าได้แต่ ก่อแอวเทคานขึ้นพี่น้องเอ้ยหลังหลังคาก็บ่ทันได้มีเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยใครอยากเฮ็ดอยากช่วยน้องเพิ่นก็แฮ่งเป็นบุญหลายสำหรับน้องบุญทวีเนาะสำหรับเคสนี้ เอาอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเนาะ ปราศจากโรคภัยทั้งปวงเนาะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่ยาวไปก่อนขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ